สามเหลี่ยมฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนของประเทศไทย สามารถดูดาวได้ยังไงโดยเริ่มจากกลุ่มดาวหมีใหญ่ คลิปนี้เราจะเล่าให้ฟังดูทั่วท้องฟ้าเลยนะครับ สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะเล่าเรื่องของสามเหลี่ยมฤดูใบไม้ผลิหรือกลุ่มดาวโซนหมีใหญ่จระเข้ที่สามารถมองเห็นได้ในช่วงฤดูร้อนของประเทศไทยนะครับเออฝรั่งจะเป็นฤดูใบไม้ผลิแต่เราเป็นฤดูร้อนนะ เอาล่ะเรามาดูกลุ่มดาวในช่วงฤดูร้อนของประเทศไทยกันเลยดีกว่า กลุ่มดาวในโซนนี้เป็นโซนฤดูร้อนของประเทศไทย สามารถสังเกตเห็นได้แทบจะทั้งคืนในช่วงประมาณเดือน กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคมนะสำหรับช่วงฤดูร้อนของประเทศไทย โดยถ้าเกิดจะให้ผ่านกลางท้องฟ้าเนี่ย ก็จะเป็นช่วงเดือนเมษายนตอนเที่ยงคืน พฤษภาคมตอนช่วงสี่ทุ่ม มิถุนายนตอนสองทุ่มนะ ถ้าตามรูปนี้ แต่ถ้าเกิดต้องการดูในช่วงเช้ามืดก็กุมภาพันธ์ช่วงประมาณตีสี่มีนาคม ในช่วงประมาณตีสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไล่กลุ่มดาวได้ครบทั้งทั้งเซตตามที่เราสอนให้ดูกันเลยนะครับ ดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มดาวจักรราศีโซนนี้ก็คือกลุ่มดาวสิงโตกับหญิงสาวในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมนะครับ ซึ่งสามเดือนนี้จะไม่สามารถมองเห็นเซตกลุ่มดาวเหล่านี้ได้นะครับ สำหรับกลุ่มดาวในช่วงฤดูร้อนของประเทศไทยนั้นเอ่อไฮไลท์จะอยู่ที่กลุ่มดาวหมีใหญ่หรือว่าจระเข้นะครับ ซึ่งมองไปทางท้องฟ้าทางด้านทิศเหนือนะ ก็อันนี้เป็นดาวเรียงกันดวงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ก็คือเป็นบริเวณของกลุ่มดาวหมีใหญ่หรือ Ursa Major เนาะ คนไทยมองเป็นจระเข้นะ มองเฉพาะเจ็ดดวงสำคัญ ถ้าเราลากสองเส้นระหว่างดาวสองดวงแรกขาหน้านะ ผ่านดวงนี้แล้วก็ชี้มาห้าเท่าครึ่งจะเจอดาวเหนือนะ หรือ Polaris นะ อยู่ในกลุ่มดาว Ursa Minor นะ อันนี้ก็คือหมาเล็ก ทีนี้เราจะหากลุ่มดาวอื่นๆได้ยังไง เราจะเน้นเฉพาะดาวสว่างสำหรับกลุ่มดาวนี้นะครับ ก็คือไล่จากหางของกลุ่มดาวหมีใหญ่หรือจระเข้ สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ปัดหางไปโค้งๆไปก็จะเจอนี่ครับ เอ่อ ดาว Arcturus นะ ชื่อ channel ของเรานั่นเองอยู่ในกลุ่มดาว Boötes นะ สีส้มๆสวยงาม อยู่ในกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์นะครับ ลากต่อไปก็ไปเจอนี่ครับ สไปก้าในกลุ่มดาวหญิงสาวนะ หรือดาวรวงข้าวเนาะ โค้งต่อไปอีกเจออะไร อันนี้เราจะหันหน้าแพนมาทางทิศใต้เลยเนาะ เอ่อ จำทิศเหนือนี่ได้ไหม ก็คืออันนี้เรา เรากลับ กลับหัวเนาะ เมื่อกี้เรามองทางด้านทิศเหนือ ตอนนี้เราลองนอนแล้วก็ลองให้ด้านล่างของเราเป็นทิศใต้ดู มองไปกลางท้องฟ้า ไล่ข้ามจาก เอ่อ หมีใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โค้งมา โค้ง โค้ง โค้งมาเจอดาวอาร์คทูรุสนะ โค้งต่อมาเจอดาวสไปก้านะ เจอกลุ่มดาวหญิงสาว แล้วก็โค้งมาอีกเจอกลุ่มดาวนกกานั่นเองนะ ซึ่งเป็นดาวสว่างตรงนี้ จริงๆมันมีกลุ่มดาวอื่นๆในเขตใกล้เคียงนะ แต่ว่ามันมืด มันมองเห็นไม่ชัด อ่ากลุ่มดาวประมาณ สามสี่ กลุ่มนี้จะเห็นชัด ทีนี้เรามาลองดูกลุ่มดาวเอ่อหมีใหญ่นะ จากหมีใหญ่หรือจระเข้เนี่ย จาก ดาวสองขาหน้าที่เมื่อกี้ชี้ไปดาวเหนือใช่ไหมครับ ถ้าเราชี้ไปอีกฝั่งหนึ่งล่ะ ชี้ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปเจอประมาณแถวๆกลางกลุ่มดาว เอ่อกลางกลุ่มดาวสิงโตนั่นเองนะ ซึ่งกลุ่มดาวสิงโตจะมองเห็นลักษณะเป็นคล้ายๆกับเคียวเกี่ยวข้าว มีดาวสว่างคือดาวเรกูลัสหรือดาวหัวใจสิงโตนะ เคียวเกี่ยวข้าวนี้เนาะ อันนี้สาม สี่ ห้า หก อันนี้ลักษณะเคียวเกี่ยวข้าว แล้วก็มีดาวตรงนี้เรียงกันเป็นสิงโตเนาะ อ่ะทีนี้เรากลับมาที่ อ่ะกลุ่มดาวสิงโตเสร็จมองถัดไปก็จะเจอกลุ่มดาวหญิงสาวถูกไหมครับ กลุ่มดาวหญิงสาวเนี่ยก็จะมีหญิงสาวที่ถือรวงข้าวอยู่ แล้วก็มีดาวตรงนี้สี่ดวงเป็นตัวของหญิงสาว แล้วก็ตรงนี้เป็นหัวของหญิงสาว อันนี้มีขาของเธอ แล้วก็อันนี้เป็นอีกมือของเธออีกฝั่งหนึ่งเนาะ ซึ่งไม่ได้สว่างมาก หลักๆดาวสว่างดวงเดียวคือดวงนี้ครับ สไปก้าหรือดาวรวงข้าวเนาะ เอ่อ สำหรับ ดาวรวงข้าวเนี่ยชื่อทางกลุ่มดาวอินเดียเขาจะเรียกว่าจิตราเนาะ จิตราหรือว่ารวงข้าวนั่นเอง อ่ะโอเค ต่อมาเราขยับมาที่กลุ่มดาว เอ่อ บูเทส หรือว่ากลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์เนาะ ซึ่งคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรก็คือเลี้ยงหมาน้อยตัวนี้ก็คือหมาน้อย คาเนสเวนาทิชีเนาะ แล้วก็ เอ่อ เลี้ยงสัตว์เหล่านี้เนาะ แล้วก็แถวๆนี้ก็สิงสารสัตว์เต็มไปหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหมาน้อยตัวนี้หมาล่าเนื้อหมีใหญ่เนาะ มังกรหมีเล็ก โอ๊ยเต็มไปหมดแถวนี้มีเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ ก็เลยต้องมีกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์เนาะ เอาล่ะ กลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์เนี่ยคนไทยเขาไม่ได้มองเป็นกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์เนาะ เขามองเป็นยอดเจดีย์มหาจุฬามณี มียอดเจดีย์ตรงอาร์คทูรุสนี้ แล้วก็ตรงนี้เนาะก็คือเป็นบริเวณเจดีย์เห็นไหมครับ เป็นรูปคล้ายๆกรวย โอเค อันนี้ก็คือการมองกลุ่มดาวสำคัญทางทางด้านโซนทิศเหนือ แล้วก็ ลากปัดลงมาเสร็จก็จะเจอกลุ่มดาวนกกา จากสไปก้าเสร็จมาถึงกลุ่มดาวนกกาจะเป็นดาวสี่เหลี่ยมเบี้ยวๆ ซึ่งไม่ได้สว่างมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็พอสังเกตเห็นได้ในวันที่ฟ้าดีเนาะสำหรับกลุ่มดาวนกกาตรงนี้เนาะ เอ่อกลุ่มดาวอื่นๆในโซนนี้อาจจะไม่ได้สว่างมากบางดวงเนาะอ่ะแต่ว่าถ้ามองไปทางใต้จะมีดาวสว่างอยู่สอง สองดวงหลักๆเลยนะสองกลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มดาวกางเขนใต้เนาะหรือว่าไม้กางเขนเนี่ยครักซ์อันนี้หนึ่ง สองเป็นแนวตั้งสาม สี่เป็นแนวนอน แล้วก็แอลฟากับเบต้าเซนทอรีนะซึ่งอยู่ในกลุ่มดาวเซนทอรัส อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นดาวสองขาหน้าของเจ้าเอ่อเซนทอรัสหรือคนครึ่งม้าแต่ว่ามีอีไม้กางเขนนี่เป็นขาหลังนั่นเองเนาะ ซึ่งมองไปไงเป็นเซนทอรัสเนี่ยก็อันนี้เป็นตัวของเธอ แล้วก็ตรงนี้เซนทอรัสก็กำลังจัดการกับเจ้าหมาป่าลูปัสตรงนี้อีกทีหนึ่งเนาะอ๋อโอเค อันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณกลุ่มดาวของโซนฤดูร้อนของไทยหรือฤดูใบไม้ผลิเนาะทีนี้สุดท้ายสุดเราจะมองเป็นสามเหลี่ยมฤดูใบไม้ผลิได้อย่างไร สามเหลี่ยมฤดูใบไม้ผลิเนี่ย ส่วนใหญ่เขามองสามดวงนี้หลักๆนะก็คือ Regulus Spica แล้วก็ Arcturus นะสามดวงนี้เป็นดาวฤกษ์สามดวงที่สว่างเห็นชัดที่สุดเดี่ยวๆเนาะก็ลากเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะแบบชัดๆบนท้องฟ้า ก็ สรุปอีกครั้งหนึ่งให้ไล่จากกลุ่มดาวหมีใหญ่จนหาดาวเหนือนะ แล้วก็ไล่จากหางหมีใหญ่ไปเจอดาว Arcturus และสไปก้าเนาะในกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์และหญิงสาวตามลำดับ แล้วก็ต่อไปกลุ่มดาวนกกาคอวัสนะ แล้วก็ถ้าเกิดลากไอเส้นที่ไปหาดาวเหนือตรงนี้นะ ลากไปฝั่งหนึ่งไปดาวเหนือ ลากไปทางทิศใต้ก็จะเจอกลางกลางกลุ่มดาวสิงโตพอดี โอเคไหมครับ อ่า แล้วก็ฝั่งทิศใต้ก็จะมีกลุ่มดาวกางเขนใต้แล้วก็เซนทอรัสนั่นเอง เอ่อไลเจลเคนทอรัสหรืออัลฟาเซนทอรีเนี่ย มีดาว มีดาวคู่บริวารคืออัลฟาวันกับอัลฟาทูแล้วก็อีกอันหนึงคือ Proxima Centauri ซึ่งเป็นดาวที่ใกล้โลกที่สุดเนาะ ดาวฤกษ์ที่ใกล้โลกที่สุดนั่นเอง ก็อยู่อยู่ในระบบดาวตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเค ก็หวังว่าทุกๆท่านจะดูดาวในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูร้อนของไทยได้เป็นทุกๆคนนะ แล้วเดี๋ยวลงรายละเอียดในแต่ละกลุ่มดาวก็จะมาไล่ฟังเล่าฟังทีละทีละกลุ่มทีละกลุ่มกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม อย่าคืนนี้ก็อย่าลืมดู Regulus Arcturus Spica กลุ่มดาวหมีใหญ่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ